สิบ วิธีคิดถ้าอยากประสบความสำเร็จ การที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นั้น ไม่ใช่แค่พูดก็ทำได้ ยังมีอีกหลายสิ่งมาประกอบกันให้เกิดความสำเร็จได้ ไม่ว่าจะเป็นความอดทน ความเชื่อมั่น ความทุ่มเท เป็นที่แน่นอนว่ากว่าจะพบกับความสำเร็จได้ จะต้องพบกับอุปสรรคที่แทบจะท้อใจกันเลย แต่หากคุณมีทัศนคติที่ดีไว้ยึดถือและคอยเตือนตัวเอง มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ยากเกินไปให้คุณก้าวข้ามผ่านอุปสรรคได้ ซึ่งวันนี้ มิสเตอร์แฮปปี้ ได้รวม สิบ วิธีคิดถ้าอยากประสบความสำเร็จแบบไม่ยากและหนักหนาเกินไป มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ หนึ่ง อย่าหนีปัญหาแต่ให้เผชิญหน้า คนที่ประสบความสำเร็จได้จะไม่กลัวความผิดพลาดหรือล้มเหลว พวกเขาจะกล้าเผชิญหน้ากับปัญหาทุกอย่างที่เข้ามา การหลีกเลี่ยงงานที่ยากหรืองานที่คุณคิดไปเองว่าเกินความสามารถของตัวเอง จะทำให้คุณไม่ก้าวหน้าไปไหน ถึงแม้บางทีปัญหาที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน อาจทำให้คุณล้มเหลวในตอนแรก แต่เมื่อคุณผ่านมันไปได้ คุณจะนึกขอบคุณอุปสรรคเหล่านั้น ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ และเป็นก้าวหนึ่งที่สำคัญสู่ความสำเร็จ สอง เชื่อในตัวเอง ถ้าคุณยังไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วใครจะกล้าเชื่อมั่นในตัวคุณ เมื่อคุณเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในตัวเอง หรือในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้น ก็เท่ากับคุณประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง ความมั่นใจในตัวเองเป็นทัศนคติที่ดี ที่จะคอยป้องกันไม่ให้เป้าหมายสู่ความสำเร็จของคุณ ถูกสั่นคลอนเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทาย ยิ่งคุณมีความมั่นใจในตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะไม่หวั่นไหวในช่วงเวลาที่เลวร้ายมากเท่านั้น สาม เลือกคบเพื่อนที่ดี มีคนเคยบอกว่า ถ้าเราเอาตัวเองไปอยู่กับคนแบบไหน เราก็จะเป็นคนแบบนั้น การมีเพื่อนที่ดีรายล้อมรอบข้าง จะช่วยส่งเสริมให้คุณก้าวสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว สภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดี จะเอื้อให้คุณพัฒนาศักยภาพของคุณได้อย่างเต็มที่ เพราะคุณจะสามารถเรียนรู้สิ่งดีๆได้จากพวกเขา รวมถึงขอคำปรึกษาหรือขอความช่วยเหลือจากพวกเขาได้ในยามจำเป็น เมื่อเพื่อนร่วมงานในทีมมีคุณภาพ คุณก็จะมีคุณภาพตามไปด้วย สี่ เลือกเป้าหมายด้วยตัวเอง ไม่มีใครรู้ใจเราดีเท่ากับตัวเราเอง ดังนั้นตั้งเป้าหมายด้วยตัวคุณเอง ให้คุณตั้งเป้าหมายสู่ความสำเร็จที่สอดคล้องกับศักยภาพของตัวคุณเอง นอกเหนือไปจากเป้าหมายอื่นๆ ที่ที่ทำงาน หรือสังคมกำหนดบทบาทให้คุณ การเลือกเป้าหมายชีวิตส่วนตัวด้วยตัวเองจะทำให้คุณรู้สึกมีพลัง และมีแรงบันดาลใจในการทำเป้าหมายนั้นๆ ห้า มีเป้าหมายและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน มีวิสัยทัศน์ที่กว้างและมองการไกลไปถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต แต่แค่จินตนาการในหัวอาจไม่พอ คุณต้องหาอะไรที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้มากกว่านั้น เขียนรายการสิ่งที่คุณอยากทำ และสิ่งที่คุณทำสำเร็จแล้ว ลงบนกระดาษ หรือถ้าคุณถนัดวาดภาพ คุณจะจัดเต็มไอเดียในการเชื่อมโยงเป้าหมายในปัจจุบัน และอนาคตของคุณก็ได้ บันทึกหรือแผนภาพดังกล่าวจะคอยย้ำเตือนคุณ ว่าคุณขยับไปใกล้ความสำเร็จมากแค่ไหนแล้ว หก พร้อมรับความท้าทายใหม่ๆ ในบางครั้งการทำสิ่งที่ท้าทายอาจเป็นบันไดลัดไปสู่ความสำเร็จ การทำในเรื่องที่ยากจะทำให้คุณเติบโตได้อย่างรวดเร็ว การมีอุปสรรคมากั้นขวางระหว่างตัวคุณและเป้าหมาย จะทำให้คุณตระหนักได้ว่าคุณอยากไปให้ถึงความสำเร็จมากมายขนาดไหน หรือเมื่อคุณเจอทางตันและไปต่อไม่ได้ คุณจะเรียนรู้วิธีประเมินสถานการณ์ใหม่ และเดินต่อไปได้ อาจจะด้วยการพลิกแพลงหนทางอื่น หรือแม้กระทั่งสร้างทางเดินขึ้นมาใหม่ด้วยตัวคุณเอง เจ็ด ใส่ใจทุกรายละเอียด การพิจารณาสิ่งสำคัญอย่างรอบคอบจะป้องกันไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดที่คุณจะต้องมาตามแก้ในภายหลัง นั่นทำให้คุณสามารถเคลื่อนหาเป้าหมายสู่ความสำเร็จได้โดยไม่สะดุด การใส่ใจทุกรายละเอียดในทุกเรื่องที่ทำจะทำให้คุณรู้ตื้นลึกหนาบางของสิ่งที่คุณทำ และใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากที่สุด แปด กล้าเสี่ยงในสถานการณ์เหมาะสม ในการก้าวสู่ความสำเร็จไม่มีสูตรสำเร็จที่ตายตัว ในบางครั้งคุณต้องชั่งน้ำหนักดูว่าควรตัดสินใจอย่างไรให้เหมาะสมในสถานการณ์ที่ยากลำบาก อย่างไรก็ตาม การเสี่ยงนั้นต้องอาศัยข้อมูลในการประเมินสถานการณ์ที่มากพอ ไม่ใช่เสี่ยงแบบสุ่มสี่สุ่มห้า ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณชอบอะไรที่มั่นคงและไม่กล้าที่จะเสี่ยง ทุกสิ่งที่คุณทำจะถูกจำกัดอยู่แค่คำว่าพอใช้ ไม่ใช่คำว่าดีที่สุด เก้า ทำสิ่งที่ตัวเองรัก การทำในสิ่งที่ตนเองรักจริงๆ จะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจในการก้าวสู่เป้าหมายมากกว่าสิ่งที่คุณถูกยัดเยียดหรือถูกบังคับให้ทำ เรื่องการทำงานก็เช่นกัน ถ้าคุณรู้สึกไม่ดีกับงานที่ทำอยู่ นี่เป็นสัญญาณเตือนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณรัก หรือถ้าคุณไม่มีทางเลือกอื่น ก็ต้องหาแง่มุมที่ทำให้คุณรักมันให้ได้ เพราะคุณต้องอยู่กับมันในทุกๆวัน หาสิ่งที่คุณรักให้เจอและทุ่มเทกับมันให้เต็มที่ แล้วคุณจะเห็นผลตอบแทนจากการทุ่มเทกับงานที่ทำในไม่ช้า สิบ เห็นคุณค่าสิ่งที่มีอยู่ รู้คุณค่าของสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นความสามารถของตัวคุณ เพื่อนร่วมงานที่ดี หรือครอบครัวที่อยู่เคียงข้าง ทุกสิ่งที่คุณมีคือรากฐานสู่ความสำเร็จ ในขณะเดียวกัน อย่าลืมแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจ เมื่อมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคุณ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเล็กหรือใหญ่ ในวันหนึ่งที่คุณประสบความสำเร็จ เมื่อมองย้อนกลับมา คุณจะเห็นว่าที่คุณประสบความสำเร็จได้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะความช่วยเหลือของพวกเขานั่นเอง ทั้งหมดที่มิสเตอร์แฮปปี้ได้บอกไป ไม่สามารถเป็นเครื่องการันตีได้ว่า ถ้าคุณทำทั้งหมดแล้วจะประสบความสำเร็จได้ทันที แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณลงมือทำ ลงแรง และทุ่มเทกายใจมากเพียงใด และแน่นอนว่าเป็นธรรมดาที่คุณจะรู้สึกเหนื่อยกับอุปสรรค จนไม่มีกำลังใจทำอะไรเลย แต่อุปสรรคเหล่านี้ถือเป็นบททดสอบตัวคุณ ว่าจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ไหม ถ้าคุณฝ่าฟันมันไปให้ได้ คุณจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าเหลือเกินที่ฝ่าฟันมา
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ของเรา และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ผมขอฝากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง มิสเตอร์ Happii เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ติดตามคลิปดีๆจากเราได้ใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ